วิธีที่จะช่วยเธอได้ คือการที่ฉันต้องรีบพ้นข้อกล่าวหาให้ได้เร็วที่สุด ผมมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยครับ สรุปว่าจะคุยเรื่องอะไรหรอคะ ลังเล สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้อาจจะฟังดูน่าตกใจ และคงเป็นเรื่องที่ยากจะทำใจเชื่อได้ในทันที จะเบลออะไรขนาดนั้น อะฮัม ก็คือว่า ผมโดนใส่ร้ายว่าเป็นกบฏครับ พูดออกไปแล้ว ทีนี้จะคิดยังไงก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้ว อะฮะ ในที่สุดก็พูดขึ้นมาจนได้ ถึงจะเดาไว้อยู่แล้ว แต่น้ำหนักมันต่างจากการได้ยินกับหูและทำใจให้มั่น ถึงตอนนี้เขาจะอยู่ตรงหน้าฉันในชุดธรรมดาๆ แต่ก็เป็นเจ้าของตำแหน่งดยุคเพียงคนเดียวในจักรวรรดิ ได้ยินมาว่าขนาดของหน่วยอัศวินกับทรัพย์สินนั่นแทบจะพอกับราชวงศ์เลยด้วย ถ้าบอกว่ามีคนใส่ร้ายดยุคอย่างเขาก็คงไม่พ้น เป็นฝีมือของราชวงศ์หรอคะ ต่อให้เดาได้ว่าเป็นฝีมือของราชวงศ์ก็เถอะ แต่พูดจาไม่สนจักรวรรดิแบบนั้นออกมาหน้าตาเฉยได้ยังไง นี่คุณเชื่อที่ผมพูดหรอ หรือว่าจะพูดออกมาเพราะจะเป็นยังไงก็ไม่สนใจ ไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆ อย่างน้อยผมก็มั่นใจว่างั้น มีหลักฐานไหมคะ ตอนที่ลูกน้องหักหลังและโจมตีผม เขาพูดเป็นนัยๆถึงราชวงศ์และ ดูเป็นสร้อยคอที่มีราคาจัง เขามีของแบบนั้นด้วยหรอ นี่คือน้ำตามังกรที่กลั่นออกมาครับ น้ำตามังกร มังกร เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีจำนวนไม่มากนัก และอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มนุษย์เข้าไม่ถึงปกติจึงไม่สามารถพบเห็นได้ แต่ว่า บางครั้งก็มีมังกรคลั่งที่ต้านทานพลังเวทของตัวเองไม่ไหวออกมาปรากฏตัว และก็เหตุผลทำร้ายมนุษย์ มังกรทั่วไปจะไม่เข้ามาแถบในโลกมนุษย์โดยเด็ดขาด และไม่ได้มองมังกรที่ด้อยกว่าจนถึงขั้นคลุ้มคลั่งว่าเป็นพวกเดียวกันตั้งแต่แรก มนุษย์จึงต้องทำการปราบปรามแต่เพราะว่าคู่ต่อสู้คือมังกร การมีอยู่ของคนกลุ่มเดียวที่สกัดมันได้อย่างซอร์ดมาสเตอร์จึงสำคัญอย่างยิ่ง ร่างกายของมังกรที่ฆ่ามาได้ จะมีพลังเวทในแต่ละส่วนที่แสดงประสิทธิภาพพิเศษได้หลายรูปแบบ ทุกส่วนจึงเป็นที่โอ้อวดในเรื่องของมูลค่าอันสูงลิ่ว ในบรรดาสิ่งเหล่านั้นน้ำตามังกรที่ไหลออกมาตอนที่มังกรสิ้นชีพถือเป็นมรดกที่หาได้ยากที่สุด น้ำตาของมังกรนั่นมัน ทำให้ผู้ที่ดื่มเข้าไปตอบได้แต่ความจริงเท่านั้น ปัจจุบันเหลือน้ำตามังกรอยู่แค่สองชิ้นในโลก และหนึ่งในนั้นก็เป็นสมบัติของตระกูลผม พระเจ้าช่วย สองชิ้นเองเหรอ หนึ่งชิ้นจะเท่ากับมันฝรั่งกี่ลูกเนี่ย อินสุดๆ แต่ว่า ปกติคุณพกสมบัติตระกูลที่ล้ำค่าแบบนั้นไว้กับตัวด้วยเหรอคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่บอกว่าโดนราชวงศ์ใส่ร้าย ผมพอจะรู้แล้วว่าคุณกำลังสงสัยเรื่องอะไร ผมพกมันไว้กับตัว เพราะนี่คือหลักฐานชิ้นที่สองที่ยืนยันได้ว่าราชวงศ์เป็นผู้สั่งให้มีการแอบฆ่าผม ตอนที่ต้องออกเดินทางไปสนามรบ มีคนแนะนำให้ผมเอาสิ่งนี้ไปด้วย นั่นก็คือองค์รัชทายาท ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่องค์รัชทายาทคงทราบอยู่แล้ว ว่าผม ว่าถ้าผมรอดมาได้ มันจะเป็นทางเดียวที่ช่วยแก้ไขความไม่เป็นธรรมให้ผมได้ ฉันไม่เข้าใจค่ะ งั้นก็ไม่ควรใส่ร้ายคุณตั้งแต่แรกสิ ผมเชื่อว่า นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่องค์รัชทายาทจะทำได้แล้ว คุณจะใช้มันล้างมลทินให้ตัวเองยังไงล่ะคะ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครส่งบัตรเชิญมาเลยใช่ไหมล่ะ ผมมีแผนที่คิดไว้อยู่แล้วครับ